ไป ข้ามเรือไปแล้วตอนนี้ ในที่สุดเราก็มาฮอตแล้ว โอ้มาเพื่อยังวะ มันบ่เป็นแบบที่ค่อยคิดไว้ได้นี่ <laughs> โอ้ ใช่ว่า
น้องโตน้องโต
ใช่ว่าทะเลหมอกนี่คุยมาแต่เช้าเพื่อยังวะ
มามามาเต้าแถว
โอ้ เจอมินิมินิทะเลหมอก โอ้เธอกุดก็บุยแล้ว ขึ้นไปก็บุยทะเลหมอกที่เบิ่งนี่ เนาะ
นี่ก็บ่งามแล้วมึง
งามแล้วมันแตก นึ่งข้าวอยู่เหือนมันคือบ่อันคักคือนึ่งข้าวอยู่นี่วะ
น่ะ
ฮะ เป็นยังวะ
มาเข้าหูได้ได้แบบตัวมาอยู่ที่นั่น
ฮะ
ได้คนเสร็จมาห้าง นะ
เอาไผ่ไผ่ไปหูค่อยลักมา
คนดังนี่ไปเซ่กับหูเนาะ
ค่อยลักมา
สุดท้ายติดโควิดอยู่นี่เอง นี่โควิด
แน่จบท้ายตรงนี้
มันว่ะ
โอ้ จบไว้ปิดท้ายแบบซึ
จะฟอมมัน
ไว้ปิดท้ายแบบคักๆว่าซั่นโอ้ตาย
อะไรวะเกลือไก่หรือไงคุณโบ
สเน่
น่ะ
อ๋อได้ตัดต่อได้ตัดทิมแล้ว โยนไปพวกเขาหมด
ต้องพาพ่อจะมา หนุนเข้าอยู่อ่ะ ขึ้นนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอัน ทะเลหมอกอยู่เทิงพุ่นแล้วก็ไปเบิ่ง ตะเวนขึ้นแด่ คิดว่าอยู่เทิงน่าจะงาม เอามาเพื่อสิ่งนี้เนาะมาเพื่อทะเลหมอก เดี๋ยวสิเป็นแนวใดลองไปเบิ่งอยู่เทิงพุ่นอีกวันหนึ่ง เฮ้ย บ่นอนเนาะโคตรคัก วันนี้นอนเบิ่งดาว ดาวโคตรหลายเลยวันนี้ ตอนนี้วล็อกเขากำลังอีเริ่มเนาะเอาอวยพรให้ใส่เด้อไอติ
ฮะ
อวยพรให้ใส่ค่อยเด้อ
ฮะ
อวยพรค่อยได้เด้อไปถึงพุ่นนะ ให้เจอทะเล
อาปีใหม่นี่ก็ให้โบอยู่ดีมีแหงเนาะ
ให้เจอทะเลหมอก
แล้วก็ไปเจอเลยมอกสนใจเนาะ
เจอแท้แล้วเนาะมื้อนี้
ความพยายามอยู่ว่าได้กับความสำเร็จจะมาอยู่ที่นั่นเนาะ
สี่เทื่อกับนี้แล้วเนาะ มานี่นะเดี๋ยว
ต้องยอมแพ้เนาะมันอยู่อยู่ยากเด้อ
ไป ตอนนี้เรากำลังสิเจอทะเลหมอกอันสวยงาม ปะโต อู้สุดยอดเลย นี่ ว้าว ตะเวนกำลังขึ้น อันนี้ก็แค่อีกกลุ่มหนึ่ง ตึง
อีเอามากิบ
และแล้วในที่สุด เราก็ได้เห็นทะเลหมอกแล้วเนาะหลังจากขึ้นมาสามเทื่อกับสามอาทิตย์ซ้อนแล้ว แล้วก็ เออก็คักดีเว้ยงามเว้ยครั้งแรกที่เห็นทะเลหมอก ตอนนี้ก็นั่งเบิ่งทะเลหมอกแล้วก็ตะตะเวนขึ้น จักหน่อยแล้วก็อีลงไปกินข้าวอยู่ลุ่มต่อ อู้ก็ วิวมันก็สุดยอดเลย แล้วแล้วเราก็พิชิตได้แล้ว แล้วแล้วเราก็พิชิตได้แล้วเว้ย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า อยู่แห่งนี้เนาะ มื้อนี้ก็มีแขกหลาย
อ้าวสบายดีเนาะ มื้อนี้ <laughs> มื้อนี้เรากำลังไฮวอก จะเปิดช่อง YouTube ใหม่เนาะ
โอ้เฮ็ดคือรอเสีย
อันนี้เสี่ยวมาแต่เวียงจันทน์
ต้องทายจังได้แม่
อ๋อเสื้อหนังจิงโจ้เชียว
ความขี้ลาย
โอ้ต้องให้จะได้ไหม
อันนี้เสื้อกาจิงโจ้ซื้อใหม่ๆฮะก็ดามมา
คือบุกกับพร้อมกัน
เปล่ามีเวียก
ลงพร้อมกันไหม ลงพร้อมกันอ่ะ
อืมหากูมีเวียกมานี่เนาะ
นะ
เออ มาอยู่ซ่ามือบ่มีมือนี้ ลงพร้อมกันแม่ กลับคือกัน
เอา เดี๋ยวนี้อยู่ห้าประตูเนาะเราได้เปิดร้านตำบักหุ่งแล้วได้ เดี๋ยวนี้เรามีการพัฒนาแล้วเนาะเอาใจลูกค้า
ลูกค้าเฮ็ดเองเลย
มีค่านี้ ให้มาอยู่นี่พี่ ตำบักหุ่ง บ่ต้องให้มันเข้มได้น้อง
บ่คนเดียว
นู่นน่ะบิ๊กซี่กำลังเด่นเนาะ
สบายไปแดด
ตรงนี้ไปอึดไปหิ้วมาแต่เซ่เนาะ หัวหน้าอาณาเซฟมาแต่เวียงจันทน์เขาเจ้าจ้างมาเป็นชั่วโมงเลยคนนี้เนาะ
ฮะ
อันนี้ คนบ่โซนเราเลย จังหน่อยเดี๋ยวจะเราจะอกหัก
ที่โสดย้อนโตแหละเชียว
เออ นั่นน่ะเห็นว่าตัวเองเห็นว่าตัวเองอกหักเรายังยิ้มอยู่
นอน
พ่อผู้สาวมายิง
อันนี้นางตุ๊กกี้ เบิ่งดีๆคือบางฮุงเลยนางอันนี้นะ
คือโอเค
เบิ่ง อันนั้นอะไรนะ
ส่งไอ้พัน
เออซื้อยังเหรอ
มันเนาะ
ฮะ
ขำ
ทำ
อะไรนะ
ซื้อกับธรรมดาคนก็หน้าตาดี
อืม
คนนี้เป็นแฟนของคนนี้ อันนี้ บิ๊กซี่ ซื้อเราซื้อเรา
ไปสดเด้อ
เอาหม้อด้านได้ไหม
สดเลยมีเมียอยู่
จักเราเป็นนั่นน่ะ
ไปสด
คนนี้
ไปสดแล้วมากินชินด้านเดี๋ยวค่อย
เบิ่งดีๆมันก็เฮ้ยเลยบิ๊กซี่ อันนั้นนู่นนาเนาะ นู่นนากำลังอันน่ะตำบักเรื่อง ในขณะนี้ <laughs> ปานตะปันตะบงเลยฟักหู นู่นน่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดยังอยู่อ๋อ fuck you fuck you
เอ้า
Fuck you fuck you fuck you fuck you
ได้ได้ได้
น่ะ ปั่นไป ปั่นไปโคเจ็คชั่น เอานี่เด้อ
เออไป